ผมก็จะมารีวิวทีม arena หรือหอธนูง่ายๆครับสำหรับ บางคนคิดว่าจะจัดทีมยังไงดีทีมกันยังไงดีมาดูทีมกันบ้านผมก่อนนะครับ ทีมกันบ้านผมว่า จะเป็น ทีมลักษณะนี้ครับก็คือ ถ้าใช้ lead speed ของเกียงก็เกียงน้ำก็ค่อนข้างจะ speed สูงนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นตัวเปิดแล้วก็ ใช้เป็นตัวนี่ครับตัว buff ให้เพื่อนได้เล่นนิดนึงครับ บังเต็กลมครับ skill ก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์ก็คือ เพิ่ม Attack Bar 30%นะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตี อีกตัวที่ผมใช้ก็คือตัว damage หลักก็คือ กวนอูไฟครับผม เน้น skill 3มากกว่าลด cooldown นะครับ ของ skill อีกฝั่งก็ ใครไม่มีก็ damage ก็มีหลายตัวหรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้ครับ แต่ผมขอเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันสัมพันธ์กับทีมที่ผมใช้อยู่ครับการจัดทีมลักษณะของผม แล้วก็ไอตัวก็เป็นตัว sup ตัวนี้ก็คือผมใช้ นี่ตัวนี้ ครับ อ่านว่าอะไรวะ หม่ำวินหลูเนาะอ่านไม่ออกงงครับ skill ก็คือ เพิ่ม ATK แล้วก็เลือดนะครับ แล้วก็นี่ก็ แชร์เลือด การเรียง speed ผมก็คือครับดู speed ครับทีม speed สำคัญคือต้องเรียง speed ของมอนให้ได้นะครับ อันนี้127ครับมาดูครับตัว ATK กับตัว damage มันต้องสัมพันธ์กัน115นะครับ ก็คือ Attack จะต้องมาเร็วกว่าตัว buff ครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบทีมลักษณะอย่างนี้ก็ ไม่เน้นไม่มีกดอูก็สมมติเอา damage ไป2ก็ลักษณะนี้ damage 2ครับ damage 2ก็อีกตัวก็แนะนำให้เป็นตัวนี้ครับ ตัวหยุดแล้วก็นี่ โชว์เหงียมนี่ ก็เป็นทีม speed อีกหนึ่งทีมที่น่าเล่นครับ หรือว่า damage 2ครับ damage 2 sup 2ครับ ก็คือ เพิ่มพลังโจมตีกระเป๋าป้องกันแล้วก็เพิ่ม Attack Bar ครับ ส่วนใครถ้าเกิดไม่มี lead speed ก็ แนะนำเป็นทีมอย่างนี้ก็ได้ครับ ครับ ตัว sup 2 damage 2ครับ นี่ครับ อันนี้ถ้าเกิดทีมในลักษณะนี้คือตัวสำคัญที่สุดคือนี่ครับบังเต็กต้องเร็วที่สุดนะครับ เพราะบังเต็กเร็วที่สุดก็จะเพิ่ม Attack Bar 30%แล้วก็ buff ตัวนี้ ผมถนัดเรียกในเกม Summoner War คือแม่มดน้ำเนี่ย buff 20%ก็เป็น 50% ของ Attack Bar คือหลอดสีฟ้านะครับ ครับ ผมก็จะอธิบายในทีม speed ดูครับ แต่ผม ขอกันแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าผมจัดทีม speed ลักษณะนี้ไว้ เราต้องขออนุญาตใช้ทีมนี้นะครับ ใช่ ครับ ก็ทดสอบลองตีดูครับ ทีม speed จัดได้หลายแนวครับ ที่สำคัญคือ speed แล้ว buff แล้วต้องได้ตีครับได้ตีอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่คือจุด ดีของทีม speed จุดด้อยของทีม speed ก็คือ buff ไม่ค่อยทันครับเจอคนไทยเฮียกวงครับ ขอทักทายเฮียกวงสักนิดนะครับ เฮียกวงเฮียกวง เฮียกวงก็มี lead ทีม speed ครับค่อนข้างน่ากลัว lead 24%ครับ ก็ใช้ กวนอูไฟโอ้โหถ้าเกิดผมพลาด lead speed นี่เกียร์วงเฮียกวง เฮียกวงเล่นผมแย่แน่แน่ๆเลยทดสอบดูนะครับ ก็เป็นทีมเปิด buff โอเคครับ ลองทดสอบ ฮัลโหลเฮียกวง ครับ Attack Bar ก็หมายถึงครับไอ้สีฟ้าครับ ถ้าเกิดเป็นตัวที่ผมบอกเมื่อกี้คือ บังเต็ก buff แล้วก็ตัวแม่มดน้ำเมื่อกี้ buff Attack Bar สีฟ้าที่หลอดล่าง HP สีเขียวมันก็จะเป็น 50%ครับ 50%ก็ได้ตีทั้งทีมนะครับ เพราะ Attack Bar ใครถึงก่อนก็จะได้ตีก่อน สังเกตดู อันนี้ สังเกตดูที่เกียงน้ำผมว่า Attack Bar ถึงก่อนครับเพื่อ speed สูงสุดก็ จะได้ตีเป็นตัวแรก ตัวที่สองก็คือบังเต็กลมนะครับของทีมของผม ที่ไวกว่าทีมนู้นแน่นอนครับ แต่ damage ผมก็น่าจะช้ากว่า ผมจะเป็นต้องหยุด damage อีกฝั่งครับ โอเคหยุดแล้วครับ แล้วก็ buff สังเกตอันนี้บอกว่า buff พลังโจมตีหลอดโจมตีคือ Attack Bar สีฟ้า buff สังเกตหลอดสีฟ้าทั้งสองทีมครับ เรา buff 30%พร้อม speed มันก็เห็นไหมครับเต็มเลยครับ จากของเราทีมของเราช้ากว่าก็จะได้เริ่มตีครับ แล้วก็ buff ATK ครับตามโซนครับแล้วก็ ใช้ damage เราหยุดอีกทีมครับ ก็จะเป็นทีมลักษณะนี้ทีม speed ที่ในการจัด แต่ที่สำคัญก็ต้องเลี้ยง speed กับทำ speed ครับแต่ตรงนี้ก็จะยากนิดนึง ครับนี่ก็เป็นทีมลักษณะง่ายๆครับสำหรับคนที่ ไม่เข้าใจคือจะจัดทีมยังไงดี ทีมกันยังไงดี ก็คือ ทีมที่เราจัดก็คือมันต้องสัมพันธ์ครับ แต่ทีม speed ก็จะแพ้ทางอีกทีมหนึ่งคือทีมที่ ถึกๆ แต่ถ้าเกิดใครมีกวนอูไฟก็คือเดี๋ยวเราหยุด skill อีกฝั่งได้ก็ไม่ต้องกลัวทีมถึกเพราะทีมถึกส่วนมากจะ heal แล้ว ป้อมปราการยิงนะครับ ครับก็จบแนะนำครับแนะนำ trick ง่ายๆสำหรับ มือใหม่ครับ ผมก็เลเวล36ผมก็มือใหม่สำหรับ เพื่อนๆใครอยากจะให้รีวิวตัวไหน แชร์ประสบการณ์ตัวไหนก็บอกผมมาได้นะครับ เพราะว่าผมก็มีเวลาว่างผมก็ จะบอกเทคนิควิธีการใช้ combo ทีมแต่ละตัวให้ แต่บางครั้งผมก็ไม่มีผมก็จะ บอกลักษณะการจัดทีมให้ได้นะครับ ก็ ทีม arena ก็ไม่ค่อยสูงมากก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่